Borobudur หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อบุโรพุทโธ เป็นโบราณสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และยังเป็นศาสนสถานในพุทธศาสนาที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย โดยในวันนี้ AbdulThaiTube จะพาไปรู้จักกับประวัติความเป็นมาและความสำคัญของบุโรพุทโธแห่งนี้กันครับ หนึ่ง ชวา เกาะขนาดเล็กแต่มีความสำคัญมาก เกาะชวาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศ indonesia แม้ว่าจะมีขนาดพื้นที่เพียงกว่า หนึ่งแสน ตารางกิโลเมตรเท่านั้น แต่ว่าที่นี่เป็นที่ตั้งของเมืองสำคัญและสถานที่ที่มีชื่อเสียงหลายแห่งใน indonesia ได้แก่ จาการ์ตา เมืองหลวงของประเทศ บันดุง เมืองที่มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี ตั้งอยู่ทางตะวันตกของเกาะ เซมารัง เมืองหลวงของจังหวัดชวากลาง และเมืองท่าสำคัญในยุคที่ indonesia ยังเป็นอาณานิคมของดัตช์ ซูรูบายา เมืองใหญ่ที่สุดอันดับสองของ indonesia ยอกยาการ์ตา เมืองศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของชาวชวา ภูเขาไฟโบรโม ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางทิวทัศน์อันสวยงามของเกาะชวา ภูเขาไฟเซเมรู ภูเขาไฟที่มีพลังที่มีการปะทุหลายต่อหลายครั้ง และบุโรพุทโธ พุทธศาสนสถานสำคัญของโลก นอกจากนี้ชวายังเป็นเกาะที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกอีกด้วย สอง วิหารบนเขาสูง บุโรพุทโธเป็นวัดนิกายมหายาน ตั้งอยู่ที่จังหวัดชวากลางบนเกาะชวาประเทศ indonesia ใกล้กับเมืองสำคัญหลายเมือง เช่นมุนตินลัน ยอกยากาตา และสุรากาตา บุโรพุทโธยังตั้งอยู่ระหว่างภูเขาไฟสองลูก คือภูเขาไฟซันโดโรซัมบลิง และภูเขาไฟเมราบู เมราบี และใกล้กับแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำโปรโก และแม่น้ำเอโล ไม่เพียงเท่านั้นบุโรพุทโธยังอยู่ใกล้กับวัดพุทธอีกสองแห่ง คือวัดพาวรและวัดเมนดุด เรียกได้ว่าเป็นศาสนสถานที่อยู่ท่ามกลางเมืองและธรรมชาติได้อย่างลงตัว ที่มาของชื่อบุโรพุทโธนั้นมีด้วยกันหลากหลายความเชื่อ บางก็เชื่อว่าเกิดจากคำว่าพิหารหรือวิหารในภาษาสันสกฤต ที่ต่อมาเพี้ยนเป็นคำว่าบารา ร่วมกับคำว่าบูดูหรือพุทโธ จึงกลายเป็นคำว่า Borobudur หรือบุโรพุทโธ ที่มีความหมายว่าวิหารแห่งพระพุทธเจ้าบนเนินเขา เนื่องจากบุโรพุทโธเป็นวิหารที่สร้างอยู่บนเนินเขานั่นเอง นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าคำว่าบูดูนั้นเป็นชื่อของสถานที่บนเกาะชวา บุโรพุทโธจึงมีความหมายว่าวิหารแห่งเมืองบูดู ขณะเดียวกันแผ่นศิลาจารึกบนวิหารยังได้กล่าวถึงภูมิสัมพระพุทธหรือยอดเขาแห่งธรรมทั้งสิบขั้นของพระโพธิสัตว์ และมีการนำคำว่าพระพุทธมาตั้งชื่อให้กับวิหารแห่งนี้ และต่อมาก็เพี้ยนเสียงกลายเป็นคำว่าบุโรพุทโธในที่สุด สาม พุทธสถานอันเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ ณ ดินแดนสุวรรณภูมิในช่วงศตวรรษที่แปด ซึ่งเป็นยุคที่อาณาจักรศรีวิชัยกำลังเรืองอำนาจในบริเวณคาบสมุทรมาลายู ราชวงศ์ไสเรนทรา ซึ่งเป็นผู้ปกครองอาณาจักรศรีวิชัย มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานิกายมหายานเป็นอย่างมาก จึงได้มีการสร้างวิหารขึ้นมาบนเนินเขาที่เกาะชวา ซึ่งวิหารแห่งนั้นก็คือบุโรพุทโธนั่นเอง บุโรพุทโธสร้างขึ้นมาจากหินภูเขาไฟที่พบได้ทั่วไปบนเกาะชวา ประกอบขึ้นเป็นรูปทรงแบบพีระมิด จนกลายเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์ชวาดั้งเดิม ผสมผสานเข้ากับศิลปะแนวคุปตะของอินเดีย บุโรพุทโธนั้นสร้างขึ้นในรูปแบบของมันดาลา หรือมณฑล ซึ่งเป็นภาพแทนของจักรวาลในคติของพุทธศาสนา กล่าวคือมีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีทางเข้าสี่ทาง และมีศูนย์กลางเป็นวงกลม โดยแบ่งเป็นสามชั้น ชั้นแรกคือ Kamadhatu หมายถึงผู้ที่ยังมีความรัก โลภโกรธหลง และตัณหา ชั้นนี้เป็นฐานของวิหาร และมีภาพสลักเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษ และกฎแห่งกรรม ชั้นที่สองคือ Rapudhatu หมายถึงพรหมที่ยังมีรูปร่าง ชั้นนี้นั้นมีห้าชั้น แต่ละชั้นจะมีทางเดินระเบียงเป็นรูปสี่เหลี่ยม แกะสลักเป็นรูปปั้นพระพุทธรูป และชั้นที่สามคือ Arupadhatu หมายถึงพรหมที่ไม่มีรูปร่าง ชั้นนี้ประกอบไปด้วยสถูปขนาดใหญ่สามองค์ และมีเจดีย์ทรงระฆังคว่ำมากมาย ภายในเจดีย์แต่ละองค์จะมีพระพุทธรูปอยู่ตรงกลาง และชั้นสูงสุดจะมีพระเจดีย์ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลาง สื่อความหมายถึงการนิพพาน ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนา คือหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ในวันวิสาขบูชาของทุกปี พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนชาวชวา จะมาเฉลิมฉลองและเวียนเทียนที่นี่ บุโรพุทโธจึงเป็นหนึ่งในสถานที่แสวงบุญของพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกมุมโลกที่ต้องการมาเยือน เพื่อสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ในฐานะโบราณสถานในศาสนาพุทธอันเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์แห่งเกาะชวา ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สี่ วัดร้างกลางป่าเขา เป็นที่น่าแปลกใจว่าเหตุใดพุทธสถานที่มีขนาดมโหฬารและศักดิ์สิทธิ์อย่างบุโรพุทโธจึงถูกทิ้งร้างไว้ท่ามกลางป่าเขามายาวนานนับพันปี ได้มีการตั้งข้อสันนิษฐานว่าเนื่องจากบุโรพุทโธตั้งอยู่ใกล้กับบริเวณภูเขาไฟ ซึ่งมีการปะทุขึ้นหลายครั้ง จึงสร้างความเสียหายให้กับอาณาจักรมาตาราม ซึ่งตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียง ในช่วงศตวรรษที่ สิบถึงสิบเอ็ด มีการย้ายเมืองหลวงไปทางทิศตะวันออกของเกาะชวา ประกอบกับอิทธิพลของศาสนาอิสลามที่แพร่หลายอย่างมากในบริเวณเกาะชวา ต่อมาในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า ทั้งภัยธรรมชาติอย่างแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิด ต้นไม้แห่งป่าดิบชื้น และวัฒนธรรมใหม่ที่เข้ามามีอิทธิพลแทนที่วัฒนธรรมดั้งเดิม จึงได้ปกปิดและซุกซ่อนบุโรพุทโธเอาไว้ ผ่านห้วงเวลาอันยาวนาน จวบจนกระทั่งปี หนึ่งพันห แปดร้อยสิบสี่ เซอร์โทมัส สแตมฟอร์ด รัฟเฟิล ข้าหลวงชาวอังกฤษผู้ปกครองเกาะชวาในยุคนั้น ก็ได้ค้นพบกับวิหารพุทธศาสนาขนาดใหญ่ที่อยู่ท่ามกลางป่าดิบชื้น โดยในขณะนั้นฝังตัวอยู่ในเถ้าภูเขาไฟและรกทึบไปด้วยต้นไม้ที่ปกคลุมโดยรอบ และต่อมาคณะนักวรรณคดีชาวดัชก็ได้เข้ามาบูรณะวิหารโบราณแห่งนี้จนกลับมามีสภาพสวยงาม ห้า มรดกโลกแห่งแดนอิเหนา หลังจากการค้นพบบุโรพุทโธโดยเซอร์โทมัสและได้มีการบูรณะโบราณสถานแห่งนี้แล้ว บุโรพุทโธก็ได้กลายเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ทั้งจากผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ต้องการมาเยือนถึงความยิ่งใหญ่ และพุทธศาสนิกชนที่ต้องการเดินทางมาแสวงบุญและเยี่ยมชมวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด องค์การยูเนสโกก็ได้ขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมและยังเป็นความภาคภูมิใจของชาว indonesia มาจนถึงปัจจุบัน ถึงความสามารถของบรรพบุรุษของพวกเขา ที่สามารถสร้างวิหารแห่งนี้จากหินภูเขาไฟนับล้านก้อน จนกลายเป็นพุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ระดับโลก